สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมคลังแสงอาวุธเข้ามานะคะ กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมถึงวันที่ เจ็ด กุมภานะคะ
สุ่ม ไอ ดี เก้า บาท versus เก้าสิบเก้า บาท เก้า บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมตัวนี้เข้ามาก็คือ กิจกรรมคลังแสงอาวุธนะคะทุกคนซึ่งเขาเปลี่ยนใหม่นะ ก็ตอนนี้เราไม่มีแค่ทอมสัน skin เดียวนะคะทุกคนส่วนที่เหลือมีแล้วนะทั้ง เอ็ม พี สี่สิบ สกาแล้วก็กอซ่านะคะ มีสองอย่างที่อยากได้วันนี้คือ skin ปืนทอมสันกับเอ่อโทเค็นนิโวกลางนะคะ เพราะว่าจะเอาไปอัพ เอาไปอัพทรงยาวแมงป่องนะคะ ทุกคนให้ได้เวลเจ็ดแล้วก็จะมีกิจกรรมนี้นะคะ รวมตาสุดฮิตนั่นเองนะคะ ทุกคนมาเมื่อวานแต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปนะคะ เรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะคะสิบครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะคะไป เออตู้นี้นะคะหนึ่งร้อยครั้งนะจะได้หนึ่ง skin นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเราได้ซ้ำนะเราก็จะได้มาทั้งหมดห้าโทเค็น F นะคะ อืม โอเค รอบแรกเราได้มาแล้วนะคะหนึ่งโทเค็น F นะคะ รอบต่อไป รอบนี้ไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ รอบต่อไปนะคะ คือรอบที่สามสิบนั่นเองนะคะทุกคน มันจะมีเลขบอกอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วง อุ้ยได้สองโทเค็น โคตรเยอะ ตอนนี้ได้มาสี่แล้วนะคะ อุ้ยออกแล้ว ทำไมโทเค็นออกง่ายจังช่วงนี้ หรือว่าเราดวงดี หรือว่ามันออกแบบนี้ปกติอยู่แล้ว ตอนนี้ได้มาทั้งหมดห้าโทเค็นแล้วนะ สามารถแลกโทเค็นที่โกลางได้แล้ว แต่ว่าสุ่มต่อดีกว่า โทเค็นกลางก็ออกบ่อยนะคะ แต่ว่าออกมาแบบหก เก้า หกอัน เก้าอันอะไรอย่างงี้ โอเค ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคน ห้าสิบครั้งแล้ว เหลืออีก ห้าสิบ ครั้งนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ skin ปืน หนึ่ง skin แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ซ้ำหรือเปล่า ขอให้ไม่ได้ซ้ำ แต่ว่าถ้าได้ซ้ำเราก็จะได้โทเค็นอีกห้า แล้วก็จะได้แลกโทเค็นนิโวกลางได้ โอเค ตอนนี้เราได้โทเค็นเมื่อกี้เราได้มาแปดนะคะแปดโทเค็นยูโวกลางนะคะ มันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะคะทุกคนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชร แต่อย่างน้อยก็ได้ไง โอเคทุกคนได้โทเค็น F มาอีกหนึ่งนะคะ เฮ้ยเมื่อก่อนนี้โทเค็น F ออกยากทำไมช่วงนี้มันออกง่ายจัง ใครสุ่มแล้วได้ skin อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคน เฮ้ยออกอีกแล้วโทเค็นนี้เอ้ยโทเค็น F นะคะ โอเค น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ลุ้นกันดีกว่า นั่น โอ้ย ได้เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะคะทุกคนก็ อย่างน้อยเขาก็ให้โทเค็นมาห้าอันเนาะ อืม อย่างน้อย โอเค ตอนนี้เรามีโทเค็นทั้งหมด สิบสาม โทเค็นนะคะ เฮ้ย สิบสาม โทเค็นก็ เกือบแลกโทเค็นอีโวกลางได้ สามรอบแล้วนะคะทุกคน สามรอบนี่ สามร้อยหกสิบเลยนะ น่าสนใจแต่ว่าถ้าจะเอาก็ต้องสุ่มอีกนิดนึงนะคะ มันขาดไปอีกสองโทเค็นนั่นเอง งั้นก็ เราก็จะแลกเป็นในส่วนของโทเค็นอีโวกลาง ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ โทเค็นกันนะคะ ส่วนทอมสันก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นนะคะ โอเค งั้นเราแลกมาก่อนเลยนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราขาดไปอีกแค่ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ งั้นเราก็จะมาสุ่มต่อนั่นเองนะคะ ให้มันได้อีกสองโทเค็นนะ จะได้แลกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ โทเค็นนะคะ มา ยังไม่ได้นะคะทุกคน โอเคเราได้มาอีกหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ขาดไปอีกแค่หนึ่งโทเค็นเท่านั้น สาธุสาธุออกเลยออกเลยได้ไหม โอเคทุกคนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสุ่มไปอีกสี่สิบครั้งนั่นเองนะคะ สี่สิบครั้งก็ ประมาณ น่าจะประมาณหกร้อยเพชรนะคะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่า มัน พอหรือยังนะคะ ในส่วนของ ซองยาวแมงป่องเวลเจ็ดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราเวลหกแล้วไง มันขาดอีกแค่ขั้นเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้ยเกือบครบแล้วทุกคนขาดไปอีก ขาดไปอีก ยี่สิบเก้า โทเค็นเองอะหนึ่งเออสองร้อยเก้าสิบเพชรนะคะ เอาเลยดีไหม มันก็อีกแค่ประมาณสองร้อยห้าสิบเพชรเองนะคะ ในนี้มีกล่องหรือเปล่า ขอดูก่อน ไม่มีเลยนะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่อ่ะ งั้นเราก็ ซื้อเลยไหม ซื้อเลยก็ได้นะคะทุกคน สองร้อยเก้าสิบเพชร จะได้จบๆ มันจะได้ได้เวลเจ็ดไปเลยนะคะ เฮ้ย คลิปนี้ได้เวลเจ็ดแล้ว สะสมมาตั้งนาน ก็สองร้อยแปดสิบเพชรนะ ก็กดไปเลย ตอนนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ ซองยาแมงป่องเวลเจ็ดนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ได้ท่าทางมาแล้วนะคะ เอาอันนี้ใส่แทนอัน อัน อันนี้ละกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนในส่วนของแมงป่องเวลเจ็ดส่วนอันนี้ก็ เกินความจำเป็นไปนิดนึงนะคะเวลแปดไม่เอาละกันนะคะ
Time to slice and dice.
นี่นะคะทุกคนเป็นท่าทางนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่เราไม่ได้สุ่มนะคะ ทุกคนในส่วนของเมื่อวานนะ เราไม่ได้สุ่มให้ดูนะคะ ทุกคนขออภัยด้วยนะ เออแล้วก็ มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมเอ่อ ตัวนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนมันกลับมาแล้วนะ มีเวลาอีกสิบวันนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากได้ตัวในส่วนของหัวจิ้งจอกตัวนี้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นะคะ เติมเพชรครบนั่นเองนะคะ ทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรได้เป็น skin ตัวนี้นะคะ แล้วก็ สามร้อยเพชรได้เป็นรองเท้านะคะ ทุกคน แล้วก็สี่ร้อยเพชรได้เป็นกางเกงตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็หกร้อยเพชรได้เสื้อนะคะ แล้วก็แปดร้อยเพชรได้เป็น เอ่อในส่วนของลาย paint หน้านะคะ แล้วก็แว่นนะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน เพชรได้เป็นทรงผมตัวนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมเดิมๆนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็น อ๋อ คือเราต้องมีเพื่อนนะคะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนก็ไม่สามารถทำได้นะ อืม ก็ใครมีเพื่อนเยอะๆก็ไปเล่นกิจกรรมนี้กันได้นะคะ เติมเพชร สองร้อย เพชรต่อคนแล้วก็รับของนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ วันนี้ตอนแรกเรามีเพชรทั้งหมด หกพัน หกพันแปดร้อย กว่าเพชรนะคะ ทุกคนตอนนี้เหลือ สี่พันสี่ร้อย ก็ทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เราเสียไป สองพันสามร้อยเก้าสิบ เพชรนะคะ ทุกคนในส่วนของวันนี้นะที่เราสุ่มไป แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากได้หนึ่ง skin นะคะ แค่นั้นก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็ได้ไปเลยหนึ่ง skin นะคะ แล้วมันจะสุ่มให้นะคะ ทุกคน ส่วนเราสุ่มเพิ่มไงมันก็เลย สองพันสองร้อย เอ่อ ประมาณนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ได้ในส่วนของซองยาวแมงป่องมาด้วยนะคะ เวลเจ็ด นั่นเองนะคะ
Time to slice and dice.
ทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ